สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปใบไม้พลังจิตค่ะ อาจารย์พงศกรจะมาตรวจดวงชะตาให้กับทุกๆท่านที่เกิดทั้ง8วัน พร้อมเลขนำโชค และเลขจักรราศีค่ะ
ที่ทุกท่านรอคอย รอบที่แล้ว ใบไม้อาจารย์ให้เด่นอะไรบ้างครับ
ค่ะ เมื่อรอบที่แล้วใบไม้ให้3กับ5นะคะ ก็เข้าทั้ง3และ5ค่ะ
ครับ3ก็ไปออก38 5ก็ออก051นะครับตัวเลขที่หน้าจอขึ้นตอนนี้นะครับ
ตัวรองของใบไม้ให้2กับ8ค่ะ
ครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเลขจักรราศีรอบที่แล้วอาจารย์ให้อะไรกันบ้างนะครับรอบวันที่16ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาอาจารย์ให้6 4 5 7 4ตัวนี้ต้องมา1ตัวไปออกเลข5นะครับก็มาออกอะไร051นั่นเองนะครับแต่เลขผังนี่เห็นไหมอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเราไม่รู้เลขตัวไหนสวยหรือชอบตัวไหนเลขเด่นอะไรใบไม้แล้วก็มาจับหนึ่งทั้งแถวนั้นออกมาก็จะเหลือน้อยตัวหรือคุณจะรูดอย่างรอบที่แล้วเนี่ยใบไม้ให้เด่น3กับ5ตรงนี้มันมาชนเลข5พอดีคุณก็รูด5ทั้งแถวเลยหรือ19ประตูเลขโสรถพารวยนะครับรอบที่ผ่านมาอาจารย์ให้8 9 1 2เห็นไหม8ก็ไปออก38นะครับ1ก็ไปออกแถว1นะครับ1551 051นั่นเองนะครับหลายคนถามว่าอาจารย์เราจะได้ผังนี้ยังไงคุณต้องมาเข้าที่ไลน์ของอาจารย์นะครับโดยการใส่ ID ไลน์ @pp2456 แล้วก็ทักไลน์อาจารย์มาส่งสติกเกอร์มาก่อนก็ได้ใกล้ๆทุกวันที่1 16ใกล้ๆนะครับอาจารย์จะเปิดให้ส่งคำขอพร้อมกันทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศคุณก็ได้ผังพร้อมกันนะครับเข้ามาฟรีอยู่นะ เลขปลดหนี้งวดวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมันเป็นสูตรดวงดาวบนท้องฟ้านะครับที่มาสัมผัสกับดวงเมืองแล้วอาจารย์ก็ไปดึงดาวมา ก็จะได้เลข564ในรอบที่แล้วนะครับก็เข้า5051เห็นไหมนี่แหละ สังเกตดีๆนะเลขปลดหนี้ก็มี5ใบไม้ก็มี5จักรราศีก็มี5โอ้มัน confirm กันมากเลย หลายท่านรอบที่แล้วก็คงมีข่าวดีกันเยอะนะครับทางพัทยาก็หรือทางกรุงเทพแล้วก็ต่างประเทศก็ขอแสดงความดีใจด้วย ครับรอบที่ผ่านมาอาจารย์ชวนไปเบิกทรัพย์พญานาคจำได้ไหม3วัน2คืน เป็นยังไงบ้างอาจารย์ก้อยอธิบายหน่อยสิ
ก็อิ่มเอมกันไปค่ะสำหรับบุญทั้ง5วัดนะคะ4จังหวัดที่เราไปร่วมบุญร่วมกฐินกันค่ะ
เรารอบนี้เราไปกฐินร่วมพิธีกฐินถึง5วัดนะครับทีแรกโปรแกรมเราแค่4วัด ใช่ไหมครับเราเพิ่มมาเป็น5วัดนะครับแล้วก็2ถวายผ้าไตรจีวร22ชุด
ค่ะ ค่ะ
3มหาสังฆทาน4
พระ
พระพุทธรูป12องค์ แล้วก็5 ก็
พระขององค์พระ
พ่อขององค์พระทั้ง10รูปนะครับพระพุทธรูปนะครับ10องค์6ก็จะเป็นตะเกียงน้ำมันสูงสูงใหญ่ยาวนะครับ
ค่ะ
พร้อมน้ำมันตะเกียงวันนั้นที่เราเติมกันโอ้โห เวียนใส่กันน่าดูเลยมีความอิ่มใจมากเลยต้องยอมรับว่า happy มีความอิ่มบุญแบบ มันไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาเนาะ แล้ววันที่2ที่สำคัญมากเลยพิธีเบิกทรัพย์มันเป็นยังไงอาจารย์ก้อย
ค่ะ ค่ะเบิกทรัพย์พญานาคก็หลายๆท่านก็สามารถสัมผัสได้ด้วยตาเนื้อของตัวเองเนาะค่ะก็บางท่านก็เห็น มีคนแก่ต้องบอกว่าคนแก่มานั่งชันเข่าอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็มานั่งมองว่า นั่งยิ้ม
คือเห็นเป็นผู้ชายตัวเขียวๆเขาบอกคนนี้ทำไมเขียวจังแล้วก็หัวเราะนะครับคือนี่คุณผานะครับเขาเห็นนิมิตเองนะครับเพราะแต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกันอันนี้คือนิมิตนะครับเดี๋ยวบางท่านก็จะสัมผัสด้วยตาเนื้ออย่างเด็ก9 ขวบก็จะบอกแม่มังกรนะครับ
อืม
เห็นทั้งมังกรทั้งพญานาคที่สำคัญเลยที่ชักภาพไว้ได้ในรอบนี้เป็นตัวปีเสียด้วยนะ
ค่ะ
พญาปีเสียบนสร้อยข้อมือนั่นเอง นะฮะนั่นคือรูปมังกรตัวที่9นะครับ ในพูดถึงปีเสียละถ้าท่านใดสนใจสร้อยปีเสียอย่าลืมทักมาได้นะครับอาจารย์แถมเลขนำโชค4งวดไม่ว่าจะเป็นตัวปีเสียเงินแท้หรือตัวทองคำแท้ก็แถม4งวดไปเลยจัดไปนะครับที่สำคัญเนี่ย ตอนที่พิธีเบิกทรัพย์ อาจารย์สวดอยู่ช่วงปลายนะอาจารย์ช่วงปลายบทนะครับซึ่งจะจบเนี่ย อาจารย์มีความปิติเขาสื่อมาอาจารย์น้ำตาไหลเลยนะยอมรับคุมตัวเองไม่ได้ไหลดื้อๆเลย เขาบอกเขาสื่อได้ที่ว่าเขาขอบคุณมากเลยลูกหลานมาทำบุญให้บุญใหญ่มากเขามีความสุขมีปิติมากนั่นแสดงว่าท่านได้รับบุญแล้วเห็นไหมที่เราไปทำก่อนล่วงหน้า2วัด3วัดเนี่ยท่านได้รับบุญหมดแล้ว
ค่ะ
จนแสดงออกมาในแบบนี้โอ้โหมากันเยอะมากลูกหลานกลับมาเนี่ยมาขอพร ท่านก็จะเปิดให้สี่หลายคนที่ยังไม่ถึงกรุงเทพเป็นไงปังกันสิครับนะฮะรับออเดอร์กันรัวๆนะครับอย่างคุณกุ้งกาแฟโอ้โหกาแฟกล่องนะขายกันรัวๆทีละร้อยทีละร้อยกล่องเลยที่สำคัญหลายๆท่านก็ปังปังก็แตกต่างกันก็จะมีคุณอะไรคุณวิเชียรว่า
ค่ะ
เป็นยังไงนะ
ก็มีออเดอร์เข้ามานะคะอันนี้มันแตกต่างกันที่เม็ดเงินแต่ละท่านทำ
ธุรกิจแต่ละคนไม่เหมือนกันของ
ค่ะเล็กใหญ่
คุณวิเชียรเนี่ยก็คือ ทางลาวสั่งของมาแล้วก็ทางอีสานก็ไปเปิดตลาดไว้ก็สำเร็จนะครับซึ่งเขาบอกว่ายังไม่มีตลาดเลยก็สำเร็จเห็นไหมมันสิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณร้องขออย่างเดียวแล้วคุณนิ่งเฉยๆไม่ได้นะคุณต้องออกแรงทำด้วยเขาเป็นตัวเสริมนะครับสิ่งที่เราไปทำพวกนี้เป็นตัวเสริมถ้าคุณไม่พยายามไม่ได้ประโยชน์เลยครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกข่าวดีนะครับอาจารย์จะมีพิธีวันเดียว
ค่ะ
ไปเช้าเย็นกลับไปกันอ่างทองพิชื่อพิธีอะไรครับอาจารย์ก้อย
เสริมดวงให้ปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่แก้เด็กทำแท้งค่ะ
คนไม่แท้งไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ คนไม่แท้งก็ไปได้นะคะ สามารถที่จะไปทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้แก่บรรพบุรุษหรือคนที่เรารักคนในครอบครัวหรือ
ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
นะการส่งบุญให้เต็มที่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันถึงจะได้ผลที่อาจารย์ทำวิธีนี้นะครับแล้วก็มีการลอยเคราะห์ด้วยนะครับที่สำคัญมีการฝากดวงไว้ให้ท่านเอาไว้สวดเสริมให้เราอันนี้เป็นกรณีพิเศษนะหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนเขียนดวงหลวงพ่อจะอธิษฐานไว้ให้แล้วก็จะสวดให้จนครบเยอะๆเข้าอาจารย์หลวงพ่อก็ปีนก็จะเอาไปหล่อพระ เห็นไหมก็กลายเป็นพุทธรูปอีกเอาดวงเราเน่ะเข้าไปใส่หลอมเข้าไปทีเดียวโอ้โหดีมากหลวงพ่อทำให้เป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราไปทำพิธีรายละเอียดมีดังนี้หนึ่งพระป่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองมหาสังฆทานพร้อมพระไตรจีวรสี่ สร้างพระพุทธรูปถวายอีกเห็นไหมรอบนี้บุญใหญ่แตกต่างกันไปนะครับเราใช้บุญนำอาจารย์จะใช้บุญนำนะครับอยู่ๆคุณจะมาทำตัดแท้งตัดอะไรดื้อๆมันไม่ได้ถ้าคุณไม่เติมบุญเสียก่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนคุณจะเอาเงินกดมาใช้คุณต้องเติมเงินไว้ก่อนใช่ไหมเอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็ไปกด ATM แล้วเอาเงินออกมาใช้อย่างนี้เป็นต้นบุญก็เช่นเดียวกันไม่ทำเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์จะนำหน้าด้วยบุญนะครับสิ่งที่อาจารย์อธิษฐานไว้ขออาจารย์เป็นผู้นำบุญนะครับจนเจอหลวงพี่ วัดหนึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แพ้วนะครับท่านก็บอกอาจารย์ต้องมาทางนี้แหละ ในการนำคนไปทำบุญพวกนี้แหละมาสายนี้ตรงนี้ตรงๆเลยบารมีเยอะมากนะครับโอเคก็ถ้าใครอยากไปรีบจองด่วนท่านละ 1,500 บาทเหมือนเดิมไปเช้าเย็นกลับจองและชำระเงินก่อนวันที่31ตุลารับไปเลยประคำ1เส้นฟรีสำหรับคนที่ชำระเงินก่อนวันที่31ตุลาคมนี้เราไปวันที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์ก้อย
วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนค่ะ
มาชวนกันให้มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมาทำบุญมาเสริมดวงตัวเองอะไรจะดีเหมือนมากับอาจารย์ต้องมีพิธีกรรม นะฮะไปกับอาจารย์จะเป็นหมอดูมือแก้มันต้องแก้ดวงแก้เสริมดวงนะอย่าปัง
เข้าสู่การทำนายจากใบไม้ได้เลยค่ะ
คนวันอาทิตย์นะครับระยะนี้เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับแต่ก็มีเรื่องเครียดอยู่เยอะแยะไปหมดและวิตกกังวลเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะเรื่องการเงินกังวลว่าการเงินจะเกิดการเสียหายไหมนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงคุณดีอยู่นะครับทำไปเลยงานก็ดีเงินก็ไหลมาเทมาไปไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการเงินคุณได้รับความสำเร็จนั้นอยู่นะครับ ความรักเป็นไงความรักก็โอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรมีแต่ ช่วงนี้โชคลาภไม่มีอย่างเดียว โชคลาภเสี่ยงโชคไม่มีนะครับควรเว้นไว้ก่อนนะครับถ้าอยากเล่นจริงๆคุณก็ดูว่าสิ่งที่คุณจะจ่ายเนี่ยแหละที่เสียเนี่ย มันจะเดือดร้อนไหมถ้าไม่เดือดร้อนก็เล่นไปนะครับแต่จริงๆอาจารย์บอกว่างดไปดีกว่านะครับช่วงนี้เงินมันจะมาจากงานหรือธุรกิจมากกว่านะครับช่วงนี้คุณทำใจให้สบายให้โล่งให้คลายเครียดถึงจะดีตอนนี้วิตกกังวลเยอะมากนะครับกังวลเยอะไปหน่อยนึงนะครับสวดมนต์ให้พระเยอะๆจะดีขึ้นนะครับเลขนำโชคครับ
เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้แก่เลข 5 และเลข 4 ค่ะ
คนเกิดวันจันทร์นะครับช่วงนี้คิดแต่เรื่องการเงินนะครับเงินก็ยังเข้ามาเยอะอยู่นะครับเงินรายได้ยังดีอยู่เยอะด้วยนะครับเข้ามามากมายมีโชคทางการเงินงานเป็นไงงานเยอะ งานเยอะงานยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวครับงานมีไปเรื่อยๆนะครับแต่โชคลาภเสี่ยงโชคได้จากงานอย่างเดียวนะครับเสี่ยงโชคมีไม่มีเล็กน้อยนะครับ ระวังจะเป็นทุกขลาภระวังให้ใครยืมเงินจะไม่ได้คืนในระยะนี้นะครับเรื่องความรักก็โอเคปัญหาเก่าๆเดิมๆนะครับก็จะกลับเข้ามาอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะต้องเสียเงินเสียทองในการเข้าไปช่วยแก้ไขในเรื่องของคนรักของคุณนะครับ รวมถึงใครโสดก็ควรจะโสดต่อไปนะครับเพราะมีแนวโน้มว่าคนเก่าจะกลับมาแล้วดีไหมก็ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่นะครับถ้าใครโสดอยู่ดีกว่านะครับนะค่อยๆให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับสุขภาพไม่มีอะไรนะครับส่วนมากก็ดีนะครับแต่แสดงว่าช่วงนี้ดวงกำลังเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเลขนำโชคของคนวันจันทร์ครับ
ได้แก่เลข5 3 7ค่ะ
ครับคนเกิดวันอังคารนะครับช่วงนี้กำลังวิตกกังวลอยู่นะครับเครียดคิดมากคิดเยอะคิดนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับก็ คิดบางทีต้องปล่อยวางบ้างนะครับกำลังเครียดถึงเรื่องการเงินอยู่กำลังวางแผนอยู่นะครับระยะนี้รายได้การเงินของคุณรู้สึกมันน้อยลงนะครับให้ save ตัวเองไว้นิดหนึ่งงานเยอะนะครับงานเยอะแต่เงินน้อยนะครับเงินไม่ได้เยอะนะครับช่วงนี้แสดงว่างานมากขายของถ้าเป็นท่านที่ขายของก็จะเป็นขายของชิ้นหนึ่งก็จำนวนเยอะ แต่มูลค่าเงินมันน้อยโชคลาภมีโชคลาภจากงานก็มีจากการเสี่ยงโชคมีนะครับความรักก็คุยกันไม่ค่อยได้ดั่งใจแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรกระทบกระทั่งนะครับคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องบุตรและบริวารนะหรืองานตัวใหม่นะครับงานที่คุณไปติดต่อไว้จะได้รับข่าวดีแต่ระวังเพื่อนฝูงจะทำให้เดือดร้อนนะครับ2ระวังจะมีปัญหาแน่นหน้าอกเจ็บคอแน่นหน้าอกช่วงนี้นะครับต้องระวังนี่กรดไหลย้อนนั่นเองนะครับแล้วก็ระวังมือถือจะเสียหายนะครับเลขนำโชคครับจันก้อย
เลขนำโชคของคนวันอังคารนะคะได้แก่เลข5เลข4ค่ะ
คนเกิดวันพุธนะครับช่วงนี้ คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับสิทธินั้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับบางท่านที่ไม่ได้แก้บนให้รีบแก้บนหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางจะได้รับความสำเร็จนะครับช่วงนี้คุณอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายอาจารย์บอกว่าให้คุณสวดมนต์ไหว้พระจะช่วยได้นะครับเริ่มเบื่อเริ่มท้อบ้างอย่าท้อนะครับ กำลังใจนี่สำคัญมากถ้าคุณท้อแล้วมันจะดึงคืนยากนะครับโดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะการเงินยังไหลมาเทมาอยู่งานก็มีเป็นช่วงๆนะครับอาจจะมีว่างมั่งเยอะมั่งโชคลาภมีโชคลาภ1ได้จากงาน2ได้จากการเสี่ยงโชคนะครับคุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อนงานตัวใหม่ยังไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่ค่อยสำเร็จหรือไม่ค่อยดีเท่าที่ควรต้องอดทนรอไปก่อนเรื่องความรักก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆอยู่นะครับบางท่านอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องที่นะครับที่ติดต่อไว้นานก็จะได้รับข่าวดีในระยะนี้นะครับอาจารย์แนะนำให้ไปสวดมนต์ไหว้พระเสริมดวงทำสังฆทานทำบุญนะครับมันจะเสริมดวงให้ตัวเองสดชื่นขึ้นนะครับให้มีกำลังจิตกำลังใจสวดมนต์ไหว้พระจะช่วยได้เยอะนะเลขนำโชคครับ
เลขนำโชคของคนเกิดพุธกลางวันนะคะได้แก่เลข6เลข5และเลข7ค่ะ
ต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับช่วงนี้กำลังคิด เรื่องการเงินกำลังรอคอยอยู่แต่เงินก็มีมาเรื่อยๆนะอาจจะไม่มากมายอะไรแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับเงินงานเป็นไงงานช่วงนี้รู้สึกเหมือนคุณจะว่างงานนะ ฮะต้องระวัดระวังไว้นิดนึงถ้าใครจะออกจากงานอย่าเพิ่งลาออกให้อดทนไปก่อนอย่าลาออกจากงานนะครับมีเกณฑ์ว่างงานในระยะนี้นะครับแต่บางท่านทำงานอยู่อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางออกไปทำต่างจังหวัดนะครับเกณฑ์เดินทางไกลดีไหมดีนะครับโชคลาภมีโชคลาภจากเสี่ยงโชคมีจากการทำงานมีนะครับ เรื่องความรักก็โอเคแบบเดิมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเรื่องบุตรบริวารอาจจะทำให้คุณเครียดหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ปัญหาร้ายแรงอะไรคุณยังเอาอยู่นะครับเลขนำโชคครับ
เลขนำโชคของคนเกิดพุธกลางคืนนะคะ ได้แก่เลข 6 และเลข 5 ค่ะ
ต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับเป็นช่วงนี้เป็นคนเครียดคิดเยอะนะครับวิตกกังวลสมองมันวุ่นวายอะไรอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะครับไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรนั้นจะสำเร็จ2ถ้ามีแก้บน ถ้ามีบนเอาไว้รีบไปแก้บน3เงินทองยังไหลมาเทมาอยู่นะครับเงินมาเรื่อยๆนะครับแต่ตัวเองหงุดหงิดหน่อย ควบคุมอารมณ์ตัวเองแก้ไขตัวเองแล้วจะดีขึ้นนะครับเงินงานดีงานช่วงต้นๆเนี่ยไม่ค่อยดีอ่ะจะไปปังๆ7วันก่อนวันที่1นะครับ โชคลาภมีจากงานมีจากการเสี่ยงโชคนะครับเรื่องความรักก็ปัญหาเดิมๆนะครับไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับ ระวังปวดต้นคอถึงบ่าไหล่นะครับสะบักหลังนะครับอาจจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้ต้องระวัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเลขนำโชคครับจันก้อย
เลขนำโชคได้แก่เลข 3 และเลข 5 ค่ะ
ต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์นะครับ ช่วงนี้เป็นคนวิตกกังวลนิดหนึ่งไม่นิดนะก็เยอะเหมือนกันนะเป็นคนเครียดวิตกกังวลหน่อยกลัวเดือดร้อนอาจจะมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่กับหัวหน้างานนะครับ2ท่านใดที่ติดสินบนไว้ให้รีบไปแก้นะครับ3ถ้ายังไม่ได้บนก็ไปขอพรไหว้พระไหว้เจ้าที่เจ้าทางจะสำเร็จนะครับการเงินยังมีมาเรื่อยๆเงินยังเข้ามาเยอะอยู่แต่หงุดหงิดอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการนะครับงานเยอะนะจะไปแผ่วเอาช่วงประมาณวันที่20ปลายๆนั่นเองนะครับโชคลาภมีโชคลาภไหลมาเทมานะครับโชคลาภไม่ว่าจะเสี่ยงโชคหรือเรื่องการงานเรื่องความรักก็ปัญหาเก่าๆเดิมๆนั่นแหละแต่ถ้าโสดล่ะคนรักเก่าจะกลับมานะ หรือบางท่านอาจจะต้องมีเข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่อง ความเดือดร้อนของคนรักซึ่งเคยทำ อาจจะมีหนี้สินร่วมกันมาก่อนนะครับก็ต้องไปเคลียร์นะครับเรื่องสุขภาพก็ระวังปวดท้องน้อยนะครับโชคครับ
เลขนำโชคของคนเกิดวันศุกร์ได้แก่เลข 5 และเลข 3 ค่ะ
ครับคนเกิดวันเสาร์นะครับช่วงนี้กำลังวิตกกังวลอยู่นะครับคุณได้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้2เรื่องนะครับท่านรับรู้อยู่นะครับต้องอดทนนิดนึงนะก็ต้องอดทนรอนะครับเครียดวิตกกังวลเยอะเกินไปคุณกำลังกังวลเรื่องของการงานหรือความเสียหายนะครับทางธุรกิจหรือการติดต่อไว้ด้วยเนี่ยนะฮะช่วงนี้งานยังเยอะอยู่นะครับคุณมีคนมีความมั่นใจตัวเองสูงนะครับบางครั้ง ต้องผ่อนบ้างนิดนึงตึงไปหน่อยนึงอาจารย์เห็นว่าตึงไปนิดนึงหรือหานำตัวเองไปผ่อนคลายคลายเครียดนะครับแล้วจะดีขึ้นอาจจะ ไปนวดไปอะไรให้เลือดลมมันเดินดีหรือไปผ่อนคลายไปเที่ยวไปอะไรบ้างก็จะดีขึ้นนะครับการเงินช่วงนี้เงินเข้ามาน้อยยังไม่ปังเท่าไหร่นะครับแต่งานมันเยอะ ความรักก็โอเคนะช่วงนี้อาจจะได้พากันไปเที่ยวที่ไหนที่หนึ่งนะครับโชคลาภมีจากงานและการเสี่ยงโชคนะครับแต่อาจจะเล่นอย่าเล่นเยอะนะครับอาจจะมีเล็กน้อยเลขนำโชคครับ
เลขนำโชคได้แก่เลข5และเลข8ค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับสรุปเลขเด่นของใบไม้พลังจิตนะคะงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ นะคะได้แก่เลขเด่นเป็นเลข5ค่ะเลขรองมี4ตัวนะคะ6 7 4 3ค่ะ
เวลาที่ทุกท่านรอคอยนั่นคือ เลขจักรราศี ที่ทุกท่านรอคอย เลขจักรราศี รีบแคปไว้เลยนะครับใครแคปเป็นแคปไว้นะครับเลขเด่นที่อาจารย์คำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้าแล้วมี5มี6มี7มี1แล้วอาจารย์ก็ไปดึงมานะครับดึงมาก็ได้4ตัวนี้แหละครับ อาจารย์ก็เอา5มาจับคู่เอา6มาจับคู่เอา7มาจับคู่เอา1มาจับคู่นะครับ เลือกเอาสัก1ตัวแล้วก็เล่นสัก1แถวนะครับแต่ถ้ายังคิดไม่ได้ก็ไปดูเลขปลดหนี้ของอาจารย์อีกเทปหนึ่งหรือเลขเด่นใบไม้รอบนี้อาจารย์ให้อะไรนะครับ
เลข5ตัวเดียวค่ะ
เห็นไหม5อีกแล้วเหรอ แล้วก็มาดูแถว5นะครับ50 52 53 57 58 59เอ๊แต่มันจะมาอีกหรือ แปลกเนาะก็พิสูจน์กันไปนะครับอย่าเชื่ออาจารย์ทั้งหมดนะครับดูว่าถ้าเกิดท่านฝันเลขดีท่านก็ไปดูเลขตัวนั้นสมมุติท่านได้สัก1ตัวท่านก็ไปดูในผังเอานะครับว่าเลขตัวนี้ไปจับคู่กับเลขตัวไหนอยู่นี่วิธีการเล่นง่ายๆนะครับขอให้ทุกท่าน
ค่ะ
ตั้งสติในการเล่นพิจารณาให้ดีของแบบเขาเรียกอะไรเหมือนค่าขนมอ่ะอย่าไปจริงจังกับมันเยอะนะครับมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ถาวรเหมือนการทำมาหากินนะครับแต่มันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่าขนมมาได้
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานนะคะสำหรับเทปนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคค่ะสวัสดีค่ะ